ผมนี่ทำผิดนะผม
ทำไมฮะ
ที่อื่นไม่ถมขุดถมอย่างนี้ดิ
วันนั้นคนงานลาหยุด
โอ้โหเอาอีกแล้ว
มึงเป็นใครเนี่ยเถียงกูทุกคำเลยเนี่ย
เอาอีกแล้ว
ผู้การสตาร์เวล
ปั้นมาเถียงกูแท้ๆกัน เป็นใคร
อ่าผมก็ขายเสื้อผ้ามือสองอยู่นี่ไงเนี่ย
ตัวเท่าไหร่
ตัวสองแขนน่ะ
อ่าพูดไปหลบหน้าใครจะเห็นมึงเนี่ย ตบมุกด้วยตัวสองแขนหันไปนู่น โอ้มัวแต่ห่วงดัดผม เอาไปยืนรวมกันตรงนู้นดิ
เออ
เอ๊ะเอ็งสองคนมาใหม่ทำอะไรกันมาก่อนเนี่ย
ก่อนหน้านี้ผมเป็นตลกกันมาพี่
ใช่
ตลกวงดนตรี
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดเราไม่ทักมันได้ไหมเราคุยกันเลยอะเข้าบท
ไม่ได้หลายชั่วโมงมากตอนซ้อม
เปิดโอกาสให้น้องมัน
เราต้องเงียบก่อนเพราะเราไม่ใช่สายบุกล็อกต้องให้เขา
อย่างหม้อนึ่ง
มิงนั่งมิงนั่งมิงนั่ง ไม่ได้ออนแล้วไม่รู้
ไม่ใช่มึงนอดิ
มึงนอ
เออมีมิงนังอะไรอีก
ตกใจอะดิ
หม้อนึ่ง
มึงนอ
หม้อต้ม
มึงต้อ
หม้อตุ๋น
ตุนต้อ
หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
แง่แง่แง่
ไม่ทันแล้วช็อตซะแล้วลุกไปทางนู้นดีกว่า
หัวมึงนี่ใหญ่กับหม้อสตาร์เวลนะเนี่ยไอ้แจ๊ค อ่ะไอ้น้องเล่นรีวิวกันมา
เต้นครับเต้นรีวิวตามวงดนตรีครับร้องแล้วก็ทำท่าทำทาง
ใช่
เพลงอะไรที่จะเต้น
โอ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
โอ้ย
เจ็บปวด
เจ็บปวด
เหมือนโดนหักอก
อ๋อถ้าโอ๊ยทำงี้เหรอ
ใช่โอ้ย
โทษทีอ่ะลองทำได้เราลองลองลองโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกัญชาฉันอยู่ไหน
ลองดูดิ
ใครเอาไปปวดท้อง
เนี่ยเราก็เล่นได้อะนุ้ย เราก็เล่นได้เนี่ย
ให้เขาดีกว่า
แต่ตรงนู้นก่อน
เนี่ยตัวปูแน่นๆอย่างนี้
เอาตรงนู้นก่อน
มีอีกมีอีกโอ้ยหัวใจ ผมดอก
น้องๆหัวใจก็ชี้ผิดนะห
ตรงไหนัฮะ
วใจอยู่ข้างซ้ายนะน้อง
อ๋อของผมย้ายไปผ่าตัดมา
เออ
ไอ้เหี้ยนี่
มันตลกไม่ใช่เถียงมันแถ
เสียงเสียง เสียงดีอะชอบ
เถียงกับแถนี่คล้ายๆกัน เอาลองดูลองดู
โอ้ยหัวใจผมดอก แม่จำเพาะมาดอกเอาตรงหัวใจ ที่อื่นมีถมทำไมไปดอกเป็นเพราะอะไรดันมาดอกเอาตรงหัวใจใครบ้างที่เหมือนกับผมแวะแวะแวะนี่
ถมนี่ทำผิดนะถม
ทำไมฮะ
ที่อื่นไม่ถมขุดถมอย่างนี้ดิ
วันนั้นคนงานลาหยุด
โอ้โหเอาอีกแล้ว
มึงเป็นใครเนี่ยเถียงกูทุกคำเลยเนี่ย
เอาอีกแล้ว
ผู้การสตาร์เวล
ปั้นเข้ามาจริงไหมเนี่ย เริ่มเถียงแล้ว
ปั้นมาเถียงกูแท้ๆกัน เอาเชิญเชิญเชิญ
อ่ะเก็บทรงไม่อยู่เอ้ยอะไรเนี่ย
เก็บ
เก็บอ่ะทรง
เนี่ยทรง
ไม่อยู่
ไม่อยู่ก็ร่วงลงมาไม่ได้ใส่เจล
ไอ้แจ็ควันนี้เอ็งนัดพวกข้ามาทำไมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
รอก่อนสิ
โอ้โห
นั่งลอยๆไปก่อนเจี๊ยบ
โอ้โหมันไม่เพลินน่ะนี่ขนาดกูเต็มๆกูยังไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวให้น้องมันก่อนอ่ะขออีกที
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาเมาเมาเฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
เมาเหล้าอ่ะ
เมาเรือ
ฮะเมาเรือแล้วถืออะไรเนี่ย
เอาก็กินเรือบนเหล้า
กินเหล้าบนเรือ
ขอบคุณครับสำหรับทีมงานเต่ากัดซัดบุกฮาลาไปก่อนครับ
และนี่คือโชว์จาก comedy นะครับต้องให้อาจารย์ทั้งสองคนคอมเมนต์หน่อยนะฮะอาจารย์นุ้ยเป็นไงครับโชว์เมื่อกี้นี้
ครับ อ่าก็เป็นเด็กยุคใหม่ที่เอามุกเก่ามารีมิกใหม่เขาเรียกว่าโมมุก
ครับ อืมอืม
อย่างกัดเชียงกงนี่เขาก็เล่นกระฉับกระเฉงดี
ครับ
นะฮะแต่ว่าบางทีเล่นแบบบุคลิกอาจจะห่อห่องอตัวนิดนึงอยากจะให้เล่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชัดเจนอย่างเงี้ย
เก่งนะฮะ ถ้าโชว์ที่หน้าก็ต้อง
สายตาก็ต้องมองคู่ต่อสู้
อ่า
นะส่วนไอ้เสื้อดำเนี่ยที่มีผ้าคาดมาเนี่ยอันนี้ยังล็อกแรกหล่นๆก็วันนี้ให้สักเจ็ดคะแนนก็พอ
อ๋อคนเก่งอยู่ เจ็ดคะแนนอ่ะอาจารย์เจี๊ยบครับอาจารย์เจี๊ยบ
ในฐานะที่ผมเป็นอาจารย์นะครับแล้วก็เห็นการแสดงแบบนี้นะฮะบอกได้ตรงๆเลยว่าผมเสียดายของไม่ว่าจะเต็มขนาดไหนก็ยังไม่ได้จากเขาเลย
ครับ
เขาควรจะพัฒนาครับทางที่ดีคุณต้องไปที่เตี๋ยวเต็มตีนนะครับเตี๋ยวเต็มตีนที่นั่นนะครับนอกจากความอร่อยจากตีนไก่นะครับคุณก็ยังได้สิ่งดีๆจากที่นั่นนั่นก็คือสมุนไพรชั้นดีและจะทำให้คุณพลิ้วในการเล่นครับพลิ้วไหวเลยละ
ครับ
เห็นลูกค้าเป็นไอ้ลูกค้าที่ไปกินเตี๋ยวเต็มตีนเป็นไส้ติ่งเต็มเลยใช่ไหมฮะ
ทำไมฮะ
ทำไม
กระดูกมันหล่นไปอยู่ในไส้ติ่งครับ
อ๋อเล็บตีนไก่
ใช่เล็บตีนไก่
คาอยู่ในนี้โอ้
ใช่ครับแล้วก็มีติดคอมีตายไปสองคนแล้ว
โอ้อันนี้ไม่อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้คุยกันเองให้คุยกันเอง
ที่ร้านนะแต่เขาปิดข่าว
ผมไม่รู้จริงๆเรื่องนี้
กูจะไม่ให้มึงไปกูจะไม่ให้มึงไปร้านกู
ค่อยๆฝึก
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.